แง่กดเล่นอยู่เสียว่าซั่น
เมื่อคืนนี่บ่พ่อหลง
เมื่อคืนนี่
โอ้เมื่อคืนมาเกินว่า
พระกับแปดโกนกับเก้านี่มา
ไปหยังว่าคือฝันไปจังซี่พระอย่างนี้ไปอยู่สูงแท้ว่าซั่น
พระกับแปดโกนกับเก้าแปดเก้า
โอ้จักอันนี้
พระอยู่ไสก่อน
ตัวกันมาเมื่อเช้านี่
เอา
ขึ้นไปอยู่นั่น
พระอยู่เทั้งต้นไม้เองว่าพระไหนไปนั่งอยู่สูงแท้ได้ว่าอยู่ นั่งองค์ผ้าเหลืองเนี่ยนั่งเฮ็ดหัวเหลืองมอๆอยู่สูง
พระเจ้าเรียน
เอาเอาเอาไม้แง่โกดเล่นอยู่เสียปานนี้บ้างดินปึ้งออกว่าซั่น
นั่นน่ะโกนเก้า เออนั่นน่ะโกนเก้า
มีหอดบางบิน
มี
โอ
นั่น้ แปดเก้าสี่แล้ววางสิสี่
โอ้อันนี้บ่ตีเด้อบ่ตีมีแต่
อืม
เออ
ฝันไปจังซั่นแหม
ให้ให้ให้เอฟ
แล้วตอนนั้นก็
ซี ตีเอา
นั่งนี่นำแหน่เด้อ
บ่ลาง
ครับผม
เอฟซี
คนมัก
เอารูปตัวนั้น
มักฟัง
มักคำเว้าแล้วมักไปแปลเอาลางคนก็แปลได้เห็นดิ
เนี่ย ค่ะค่ะ
นั่งคือยังเป็นไม้ยังเสียเนี่ยเนี่ยนายเนี่ยคือยังเป็นไม้ตอกกุดุดเนี่ยเนี่ยนี่เป็นนั่งอยู่นี่ซะมุเนี่ย
เออ จักเหลือบ่แน่เลยเนาะ
เนี่ยเนี่ยคือเป็นนั่งอยู่ซะมุเนี่ยเป็นไม้ยังที่ล่ะ นั่งอยู่ฐานะนั่งไอ้ เป็นผ้าเหลืองนี่แล้ว
อืม
เอาเอาไม้แง่ลงไปจ้ะ
ค่ะ
แง่ไปฟางบินออกทั้งนั้น ลางคนก็แปลได้เลยเด้ แต่ว่านี่สิบ่แปลดอกมันคือยัง
อืม
เอฟ ซี ฟัง
อันนี้เป็นความฝันของพ่อล้อมเนาะ
อืมอืมอืม
ไปเลย
แต่มีผู้หญิงผู้หญิงไอ้ มามานั่งอยู่นี่
ค่ะ
มานั่งอยู่นี่แหละ แล้วมาเขียนให้ ตัวเดียวคอรอเลย
โอ้งวดงวดนี้บ่พ่อ
อืม
เงือดเนี่ย
โอ้มาแล้วบาน
เดี๋ยวไปเห็นนี่ในหันว่าซั่น เนี่ยเขาเจ้าเขียนให้
เห็น เห็นอยู่ช่องมัน
นั่งเฮือนปูเนี่ย
เฮือนปู่เนาะ
มาเขียนซึมให้เขียนให้เลย
โอ้เพิ่นสัมผัสได้ติ
มันเขาเจ้าสัมผัสเขา เขาเจ้าว่า
ตัวได้เลย
ถึกคู่งวด
โอเดียวเลย
หกแปดตัวเดียวเลย
อืม
เจ้าซื้อได้อเพิ่นโอ้ยได้ซื้อว่าพ่อยังบ่ได้ซื้อเลขก็ยัง
มาเมื่อมัน เมื่อโอ้
วัดเลย
อันได้ฟังอันนี้
ครับ
บ่แม่น
เนี่ย
ก่อนนั้นไปอีก มาแต่ทางไกลเด้เขาเจ้าโอ้แต่บ้านโนนสว่างโนนสว่างที่ไอ้ ให้เลขปูให้กูเถือกูเถือ
อืม
มันเป็นมันของมันค่าหยังว่าซั่น
อืม
บ่บ่มาหาเพิ่นบอกเพิ่นบอกว่าซั่นได้เลขได้คู่เทือแต่ว่าเขียนไว้แล้วลืม
ลืมติ
ลืมซองลืมอันนี้เนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปเห็นตัวเลขก็เลยเขียนให้เลย
โอ้เพิ่นเขียนให้ติครับ
เพิ่นเขียนให้เขียน
เออเพิ่นเขียนให้เนี่ย
แต่เขียนตัวเดียวสองเที่ยพุ่นนี่น่ะมันเป็นที่กลับบ่แม่นเนาะ
เออบ่แม่น
อืมจังได
บ่พ่อใหญ่เขียนต่อเอาแต่ว่าบ่พื้นเนี่ยหกแปดตัวเดียว
ค่ะนั่นแหล้ว
ครับตัวเดียว
ตัวเดียว
เท่านี้ เดี๋ยวไปเทิงหันตัวลงโค้งอยู่ว่าซั่น
บ่ถ่าย
โอ
เทิงเฮือน
รูปบ่ชัด
้ครับผม
ปู่เนี่ย
บ่ชัดเท่าตาเบิ่ง
นั่น ต้องเมืองซัดเลยเห็นดูด้วยตา
ตาตาจังบ่เบิ่งชัดซื่อๆ
อืมเพิ่นอาจสิมี สัมผัสเนาะคือผู้อาจจะ
เพิ่นอาจสัมผัสได้
ให้ให้โชคให้ลาภเพิ่น
ลางคนก็ฝันเห็นว่าพ่อใหญ่นี่อยู่ในนี่ร่างใหญ่ว่าซั่นแต่ว่าเป็นพ่อใหญ่ล้อม
<laughs> ว้ายเตี้ย
คืออยู่นี่ มึงนึงก็คือปูอยู่ด้วยกันว่ะ
ไอ้ เพราะว่าเขาเจ้าว่ามัน
เนาะ
เข้ามาฝันเห็นเลยว่าซั่น
<laughs>
เดี๋ยววันนี้ย่าปทุมมามาจะตัดผมเด้อกัน
เนาะ
เออ
ตัดผมสิป่วยวันวันนี้ล่ะที่จังสิคือคักบัด
คือบ่
บ่บ่ให้ตัดผมนี่
เตี้ย
แล้วบอกว่า
หนวดก็บ่ให้แถบัดนี้ว่าซั่น
เออนี่ล่ะบัดยังสิคือคักบัด
ห้ามเด็ดขาดว่าซั่น
แล้วก็หอยรูปพระค่ำคือไปอีกวันนี้ยังสิคักก็จัง
โอ้
ลูกว่าค่ำไอ้ได้ยินว่าหน้าต้องเอาลงมาเขียนว่าซั่น
คักแล้ว จงเข้า
ได้ยินใส่ก่อนค่ะ
ได้ยินในหน้าหัวหน้า
เอา
เอามาแบบใด
ไปเบิ่งน้ำผลรถอยู่นะ
ลูก
ได้มาโดดไปพ่อ
ไว้
ลูกว่าค่ำตั้งแต่สมัยโบราณ
เออไปเอาไว้เอฟซี้เบิ่งน้ำ
โอ
ว่า
โปรดภัยโอ
เออหอยซั่นน่ะเมียค่อยคือ้ เอาไปเสี่ยงไว้ใน
ได้
หัวหน้า
ถุง
มาแตะโดดไปครับ
เลยบอกเอ้าก็สิไปอยู่เอ้า
อยู่ในหน้าในในหัวหน้าน่ะ
ก็สิไปอยู่หัวหน้าพอหรอ
เอามันมีของโบราณได้หั่น
โอ้ที่เพิ่นว่ามีของเก่า
นั่นนี่
เป็นหินบ่
เนาะ
เออหอยไว้ซั่นมันก็คือ
เป็นหินบ่หรือเป็น
เป็นดินยังว่าได้ไปซื้อไอ้นั่นมาไอ้ท่าอีก
ของโบราณของเก่าของโบราณ
ของโบราณ
อืมสาธุเนาะ
ได้สองอัน
ได้สองแล้วสองเส้นก็มาห้อยไม้เด้เป็นของเป็นดินเด้เป็นเนื้อดินดินเผา
ค่ะเนาะ
ดินกลายเป็นหิน
บ่แม่นลูกลูกประแคนนี่อันนี้เป็นดิน
อันนี้เป็นดินลูกประคำเลย
เออเป็นดินลูกประคำ
ไอ้ย่าว่าเป็นไอ้ของฤาษีว่าซั่นเอามาเขียนเด้อว่าซั่น
อืม
โอ
ย่าปทุมมาน่ะ
้ ค่ะค่ะ
ครับ
แกว่าได้เอามาเขียนแล้วของรักษาตัวตัวนี้เอามาแต่แม่ว่าซั่นบอกเพิ่นบอกว่าเมื่อวานว่าสิเอายอยักษ์ยอยักษ์หลายเทื่อแล้ว
อืม อืม อืม
ย้านมาแพ้เพิ่นน่ะก็เลยบ่กล้าเขียน
โอ้ค่ะ
โอ้
บัดนี้เพิ่นว่าเอามาเขียนว่าซั่นเป็นของคุ้มครองว่าซั่น
เป็นเส้นโอ้
เพราะมันบ่เคยเห็น
เฮามาห้อยเอาใหม่
มาห้อยไม้ตัวเส้นเอ๊ะ
ไปได้อยู่หน้าเป็นกองกองไว้บ่
มันสิกวางอยู่ในมึงส่งมันบ่ได้
มันสิ ถ้าใช้อยู่ถ้าสามารถไปเอาอยู่หั่นแล้วพญาสามารถน่ะ
เออ
โอ
พญาสามารถว่ามึงโหคักสุดยอดเลยว่าซั่น
้ อืม
เป็นของ
มัน มันก็สิเป็น
แต่หลายพันปีแล้ว
บ่มันก็สิเป็นบ้านเก่าแม่นบ่บ้านเก่าของคนโบราณเนาะ
แม่น
เออ
จังสิมีแบบนี้เนาะ
มันบ่แม่นของผู้อื่นเด้ของเจ้าของนี่ว่าซั่น
จังสิได้เนาะค่ะคัน
เป็นบ้านเก่า
ผู้อื่นถือบ่ได้เนี่ย
ของโบราณ
แม่นๆ
ฮ้อนออกฮ้อน
ค่ะ
ถือลงไป
เอาเพื่อคันเจ้าของก็ใส่กลับโลดติเอามา
เอาก็บ่เป็นหยังดอกของเจ้าของเนาะเป็นของฤาษีว่าซั่นแต่กี้ก็สิแม่นของเคยถือมานั่นล่ะก็สิได้
อืม
เอาไปนำบักสังนี่เด้เอาไปถือนอนบ่ดีเลยแนวหนี
เพิ่นเพิ่นเพิ่นไปซื้อไว้บ่ค่ะ
เอาไปใช้น่ะเอาไปใช้แล้วมันใช้บ่ได้มันคนคนมันบารมีบ่ถึงเนาะ
อืม
ค่ะ
มันแต่ละคนมันบ่คือกันเด้ของของไผของมันนะง่ายของโบราณเนาะ
โบราณเนาะ
โอ
นี่เป็นดิน้เผานั่นเนี่ย
สองเส้นเลยเตะร้อยแปดบ่นะคะพอล
ร้อยแปดเบิดทั้งสองเส้นเลย
โอ
ประจำก็บอกอยู่มื้อเช้านี่ร้อยแปดนี่
้ โอ้ ครบครบพอดี
ร้อยแปด
เม็ด
เลย
คันแม่นคันแม่นเพิ่นเอิ้นก็คาถาร้อยแปดเพิ่นเอิ้น
ครบครบ อืม
เออครับผม
เนี่ย
แต่ละ
แม่น
แต่ว่า
เส้นร้อยแปดเม็ดครบเลยบ่ค่ะ
คาถาร้อยแปด อืม
แม่นร้อยแปดเบิดทั้ง้สองเส้น
โอ สาธุเนาะพ่อล้อมเนาะ
อืม
<laughs> มันเป็นของไผของมัน
เขาเจ้าสิปลุกเสกคาถาร้อยแปด
ว้าย
ก็สิบ่ก็สิบ่อันยังสิครบน่ะนะ
ลงในหั้น
อืมนั่ง
ยัง
ก็สิ
ครบ
สิครบได้ร้อยแปดทุกเส้นไหมพ่อล้อม
วางซั่นมึงดูพุ่นน่ะ เป็นของฤาษีว่าซั่นแม่ปทุมมาว่าเอาลงมาใส่ว่าซั่นจังว่าได้เอาลงมาใส่นั่นแหล้วเอามาใส่เด้อเป็นของฤาษีว่าซั่นเลาเลาท้วงอยู่เพีย
อืม ได้ โอ้ เอาไว้ คือเอาไว้อยู่เรือนแต่ใดแล้วแม่นบ่ครับ
โอ้ยหลายปีแล้วล่ะ
โอ
แต่แฮงบ่ได้ใส่เนาะพ่อ
้ บ่ได้ใส่จักเที่ย
เนี่ยเพิ่นบอกว่าห้ามตัดเด็ดขาดเด้อว่าซั่น
โอ๊ย ก็สิบ่
หนวดก็บ่ห้ามแตะเพิ่นว่าผมนี่ตัดบ่ได้เด้ว่าซั่นป่วยเด้ว่าซั่น
ยาว ยาว <laughs> โอ้ บาดนี้ติ
บัดเนี่ยต่อไปห้ามตัดว่าซั่น
คัน คันเพิ่นท้วงแล้วเนาะ
แม่ปทุมมาเด้เพราะว่าเพิ่นมีในเพิ่นเป็นองค์แล้วว่าซั่นเพิ่นจำศีลว่าซั่น
อืม
เขาพอจำยังคุยลุยขึ้นเลยเนาะ
มันเป็นเป็นองค์ไผองค์มันอยู่พระเจ้าพระเจ้าก็มีองค์ห้ามตัดผมเด้อบาดนี้ว่าซั่น
โอ
หนว้ดก็บ่ให้แถว่าซั่น
หมดก็บ่ให้แท้
อืม
แหมนี่บัดนี้
อืม
มันเพิ่นจำศีลแล้วเด้
บาดนี้แหละเป็นฤาษีแท้ละบาดนี้
อา
เพิ่นจำศีลแล้วว่าซั่น
<laughs>
เพิ่นบ่ให้ตัดเลยผมเดี๋ยวนี้อย่าไปตัดเด็ดขาดเด้อป่วยเด้ว่าซั่นปล่อยเลยว่าซั่น
เออ เออ ครับผม
มีองค์ของเพิ่นอยู่ว่าซั่นลางคนก็ฝันมาเห็นร่างพ่อใหญ่น่ะร่างใหญ่แล้วก็เบิ่งโลดหนวดก็กากซากว่าซั่นผมก็งอกว่าซั่น
เออ อืม
อยู่เพิ่นเห็นอยู่ในเนี่ย
เขาเจ้านิมิตเห็นเขาเจ้า
เห็นนิมิตเห็น
ผู้
ฝัน
ผู้ลางคนก็
ลางคนก็ฝันเห็นว่าพ่อใหญ่นี่บูขึ้นมาจากดินพญานาคใหญ่ว่าซั่น
โอ
อื้ ม
แล้วแต่ผู้สิเห็นไปจั่งว่า
ค่ะค่ะ
ครับผม เป็นความฝันของแต่ละคนเนาะ
อืม
ผู้มีเส้นต่อกัน
อืม
มันมีเส้นมีแบบที่ว่าก็สิ
สัมผัสได้เนาะ
แม่น
อืม
เป็นพญานาคใหญ่ว่าซั่น
ครับผม
มันก็สิจักชาติชาติแต่กี้จักเราสิเป็นหลายร่างนี่เป็นไปได้เบิดเนาะ
คืออยู่เดะเนาะ
แต่เราเจ้าข้อยจั่งซี้จักสิเป็นอิหยังมาแหน่แต่ก่อน
ครับผม
จั่งได้มาร่วมบุญนำกันเนาะ
ที่เนี่ย
อืม
ที่เนี่ยเลขตัวนี้ เขา เขาเจ้ามาเขียนให้มาแต่ไสเกาะครับ
มโนสว่างเนี่ยเขาเจ้าได้คุงวดแต่ว่าซื้อบ่ได้จักเทื่อสามสี่งวดแต่เลขได้ซื้อบ่ได้
โอ้เขา โอ้ อืม
มันของมันคาอิหยังบ่แม่นบ่บอกเพิ่นบ่แม่นมาบ่ปลงบ่บาเคยได้บาบาอยู่ลืมมาปลงว่าซั่น
เพิ่นเลยเดินทางมา
เออก็เลยลงกรุงเทพเลยเขียนเดี๋ยวขึ้นไปพ่อใหญ่พ่อใหญ่กวักวับวับ
อืม
ข้อยได้เลขแล้วว่าซั่นตัวใดล่ะว่าซั่นหกแปดตัวเดียวเด้อว่าซั่น
อืม
เดี๋ยวขึ้นไปเห็นลอยลงลงอยู่เทิงพู้นเทิงเรือนปู่พู้นหลายมื้อแล้วล่ะแต่บ่
อืม
ค่ะ
บอกไผรู้จักซื่อแต่อยู่นำกันนี่ก็บ่เว้า
<laughs> เออ
เริ่มรู้แล้ว
ตัวกันที่นี่ ตัวกันที่นี่
<laughs>
บ่ทันเว้าให้
ได้เรียกว่าบอก
เออ
บ่ทันเว้าให้ไผฟังหั้นนะ
บ่ บ่บ่ได้ถึงเวลาเนาะพ่อเนาะเออ
มันบ่ต้องเวลาต้องมีโอ
มันมันมี
เออ
้
ลาอยู่ตั่ว
ค่ะโอ้แม่น
อืม
คันสิไปบอกโลดก็ย้าน
อีหลีค่ะ ค่ะ
ย้านตั๋วกันน่ะนะก็ต้องหลายหลายมื้อไป
เออ ครับผม อืม
ค่อยค่อยเป็นไปได้นะ
ครับผม มันเป็นแนวทางเนาะครับเนาะให้แนวทางให้
อืม
เอฟ ซี ครับ ผู้ใดเขาเจ้ามักนำเขาเจ้าก็
เอ้า
จั่ง
แม่นผู้มี
ดวง
บุญมีดวงกับ
มีดวงไผดวงมันเนาะ
แม่นลาง
ปู่
มาแล้วก็
คน
ครับผม
เรา
เขาก็เอาไปเสี่ยงเบิ่งแม่นบ่
แม่น
อา
คันเรารู้จักแล้วเราก็ไปเสี่ยงเบิ่งถ้าเลขมันเข้า
แต่เลขอยู่หั้นเขาก็ไอ้ซุมมาเห็นว่าเขาเจ้าเห็นไอ้เจ็ดเจ็ดแปดหั้นน่ะ
อืม
ไอ้ที่มาแต่ไสน้องนายฮะ ว่าไอ้ปู่เที่ยวไปหาไปบอกได้ได้หกแปดตัวเดียวกัน
อืม
เฮาได้ยื่นให้เบิ่งนี่ตัวตัวฟังอยู่ข้างนอก
อืม
ว่าเลขตัวนี้ล่ะตัวเดียวกันนี่ล่ะปู่ไปปู่ยี่นี่ไปให้ไปเพิ่นไปนำกันสามองค์
อืม ค่ะ ค่ะ
เทิงปู่ไอ้ทองมาเทิงปู่ศรีสุโธเทิงย่าปทุมมาเพิ่นไปพู้นน่ะกรุงเทพพู้นน่ะ
เออ เขาเจ้าอยู่พุ่น
ไปหา อยู่พุ่นแต่ว่าบัดนี้เลขตัวเดียวกันกับตัวหกแปดเนี่ย
อื
เออ
ม
ปู่เพิ่นไปบอกทางพุ่น
ไปบอกอยู่พุ่นดูดวงให้คนพร้อม <laughs> อยู่พุ่นน่ะ
โอ
โท้รมาเฮือนเจ้าของนี่ล่ะว่าปู่ปู่เนี่ยไปเขาไปบอกเลขสี่หกกับแม่น
อืม
โอ้งวดว่าหันเด้อ
อืมว่าว่าหันตัวนั้นพ่อหรอ
แม่นพากันได้อยู่จังพากันมามาแต่ไสก่อนใส่ภูมิมาแต่ไสก่อน
จักเด้อมัน
เอ่อมาแต่ไอ้
เด้อ
นี่นะซุ่มสุดก่อนมาแต่ไอ้หลายๆคนน่ะนะมาแต่ไอ้สารคาม
สารคามตัว
นั่นนั่นล่ะซุ่มนั่นล่ะมาน่ะ
อืม มาจากสารคาม
มานั่งอยู่ไอ้ที่แต่แต่เช้าๆน่ะขึ้นไปเบิ่งสาง
เออ เออมาจากสารคาม
อืม อืม
ก็มักอยู่เดะเลขตัวเนี้ยเพราะมันเป็นเลขที่งามหก
งามแล้วครับ
อ้อ
เดียวมากพอหมด
อืม
หกหกแปดตัวตัวนี้ขอรอเลย
อืม
อืม
ครับผู้ใด
เขาเจ้าเดียวให้เลยนะเขาเจ้าเดียวไป
แต่เบิ่งว่าว่าแต่แต่เบิ่งไว้วันพุธอีกคันมันเข้ากันคือ
อืมคันเขาในเอ
โบ้งโลดเออ
แต่เราก็เป็นแนวทาง
กับมื้อวันพุธ
ค่ะเป็น
ไว้เนาะ
ที่พ่อจำ
แนวทางค่ะ
อืม โอ้อันนี้ที่เนี่ยเขาเจ้าได้มาซุงวด แต่ว่าซื้อบ่ได้จักงวด
เขาเจ้าถือคู่งวดแต่ว่าไม่ได้ของในค่าคัน
เออ
เขียนไว้จังซี่ลืมส่งจังซี้
อา
โอ้ย
โอ้ยมันข่อยเหลืออกเหลือใจว่าซั่นข่อย้ค่าอีหยังบ่บ่มีแนวค่าเพิ่นอยู่นี่บ่
โอ
บ่มาหาปูบ่เต็
อืม
เลยเอาหมากไม้มามือหลายๆหั้นนะ
มามา
เออ
อืม
คารวะเนาะ
มื้อมื้อวันพุธตัวเนาะ
วันพุธนั่นล่ะ
วันพุธเต็มหมากไม้หลายๆน่ะ
เออ
โอ
นั่นล่ะแม่น้ล่ะซุมนั่นล่ะ
มาคารวะแล้วก็แนมขึ้นไปเห็นเลยบาดนี้
เออแนมขึ้นไปเหลียวเห็นเลย
โอ
อย่าไป้เห็นเลขอยู่พุ่นอยู่ใต้เรือนเพิ่นพุ่น
ครับผม
พอเรานั่ง
ซึมซั่นแล้วบัด
นี่มาพอเรานั่งทักที่เที่ยอยู่แล้วบ่ไปไสแล้วแหม
อ๋อนั่นแล้ว
<laughs> เรามั่งเนี่ยติ
แต่เราแต่นุ่งเสื้อขาวๆ
เออนั่งเหลียวขึ้นไปแต่หาแต่ปู่
โอ้
เออแล้วเดี๋ยวขึ้นไปแต่เทิงนั่นเพิ่นบ่ได้สนใจว่านั่งอยู่ทางนอกพุ่นเนาะ
ปู่อยู่นี่ก็ซ่อมแล้วเนาะ
อืม อืม ก็เลยอันนั้นเนาะครับ เป็นที่มาของตัวนี้เนาะครับเนาะ
เอาไปสิ แม่นเอาเสียงลองเมือง
อืมๆๆแนว
เออ
ทางมัน
เสียง
เสียง
เฮาเฮา
เข้ากัน
เรา
เออ
หามีผู้
ก็ให้
รอ
ผู้ชม
มันได้มาจั่งซี้ก็ให้ลูกให้หลานเบิ่งเนาะ
ค่ะ
ครับผม
โอ้
อืม
พ่อแม่อ้ายน้องเบิ่งบาดเทื่อมันเป็นแนวแนวทางคือเพื่อมันแม่นอีหลีก็
ครับ
ค่ะ
คือโป้งเลยนะ
ครับ อืม บ่ได้หลายตัวพร้อม
บ่ได้บ่ได้ว่าตัวนั้นตัวนี้
บ่ได้หลายตัวค่ะ
อืมอืม
ก็คือเฮาคือได้จั่งซี้มาเนาะ
ครับผม
แม่นค่ะ
อืมเขาเจ้าก็ส่องเห็นตาเขา
เฮาก็บอก เออ
คือเขาเจ้าเห็นคือเขา
เจ้าเนาะ
เออ
เจ้า
ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางครับ จากพ่อล้อมครับ เพิ่นว่าบ่ทันได้เว้าให้ผู้ใดฟังเพิ่นว่าส่องมหาเฮงไป เพิ่นก็เลยบอกมาครับเอ่อเพิ่นก็สิอดบ่ได้เนาะครับ เพิ่นก็เลยบอกโชคบอกลาภผ่านมหาเฮงครับ ให้ เอฟ ซี รับชมรับฟังเนาะอ่าผู้ใดมักไผชอบนำเพิ่นก็ ลงทุนไว้เล็กน้อยครับ อ่า ผู้ใดบ่มักก็ผ่านครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินด้วยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ แอดมินก็จะได้หาข่าวสารมาให้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ